สวัสดีครับผมมาอยู่กับน้องกล้วยหอมครับ วันนี้พามาเยี่ยม พ่อพรชัยเนาะครับ ผมเนาะ พี่ชายเจ้าบัวบานครับ ตัวใหญ่ครับผมไม่เจอกันนานครับ พอควานไม่อยู่นะครับผมควานเมย์ไม่อยู่ครับ มีมาแอบถ่ายครับแอบถ่าย โอ้ตัวตัวใหญ่มากเลยครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับผมเนอะ พอพันธุ์ชั้นดีเลยครับผม งาออกยาวแล้วครับ วันนี้มีมีเวลาเนาะครับผม มาเยี่ยมพี่ชายเจ้าบัวบานครับนี่พลายพรชัยครับพ่อน้องกล้วยหอมเนาะครับ โอ้ยแอกแอกแอกกินครับผมเนอะ เป็นอย่างสบายใจครับผมวันนี้ แต่ลมลมตกครับผมเนอะ อุ้ยงา งาจรดกันนะครับผมเนอะ พอควานไม่อยู่ครับผมมาแอบถ่ายแอบถ่ายนะ เดี๋ยวให้พ่อควานเขาไปดูคลิปคลิปเอานะครับผม นี่ครับผม นี่น้องกล้วยหอมต่อไปก็หุ่นจะประมาณนี้เนาะครับ มาเยี่ยมคุณพ่อครับ เห็นอะไรเนาะนั่นนะ ดี มีคนมาหาครับผมมีคนมาหา มีสาวมาหาครับ มันน้องขนุนมันน่ะ เนี่ยอู้น้องขนุนมาหาครับ โอ้
เมื่อวานฝนตกเว้ยครับ
ได้ยักเทือแล้ว
ฮะ
ได้ยักเทือแล้ว
แปดเหรอ
แปดแล้ว
มันทับเองที่ไหนท้องเราก็มัดทิ้งไว้ให้ทับเอง
เอามาเจอช็อตเด็ดครับผมแม่แม่มาเจอช็อตเด็ดครับผมมาดูช้างจีบกันครับ
ปล่อยมันขึ้นเลย ถอยถอย หมุน
นี่ เออวันนี้โชคดีครับผมนี่มาเจอช็อตเด็ด มาดูพ่อพรใจจีบสาวครับ เอาอย่างนี้แล้วครับผม ลักเอาครับผมลักเอา นะ พอควานมาอยู่เราก็ลักเอาเลยครับ คุณยาย แอบมาครับผม คุณพ่อเจ้าชู้แล้วครับ
สิบ่เอาเด้คือบ่ค่อยสนใจ
แม่มันอันนี้แหละบอมันลงแล้ว นี่มาดูช้างชีบกันเลยครับผมมาเจอช็อตเด็ดพอดีครับ
เขาจั่งซี้ผู้มื้อของมันมีเวลา
ตัวมันทับได้นะ
แรกแรกยากอยู่มันกำลังง่ายบางดอก ที่หกที่เจ็ดที่แปดเนี่ยสามดอก
วันนี้มีสาวมาหาครับผมสาวมาหา กำลังจะสร้างทายาทใหม่ครับผม ประเลาะกันครับผมประเลาะกันนะครับ เอาแล้วมาเข้าไปใช่เหรอ มาตัวแม่
กลับบ้านหมดแล้ว
ที่แม่เจ้าเบิ้ง
คนเลี้ยงคนเลี้ยงเขาก็ถิ้มไปเลย แต่ผมออกไปปุ๊บก็หาเล่เลี้ยงหาเล่เขาไปอยู่อยุธยาเขาก็ถิ้ม
ที่ไม่นี่
เขาว่าไปก่อนเด้อเขาว่าเออไปก่อนเด้อก็เบิ่ง
เออ นะ
<laughs> เบิ่งหาเขานั่นแหละเขาเบิ่งจั่งใด
นะครับผมมีแต่ช้างนะครับผมไม่มีคนเลี้ยงครับเดี๋ยว นี่ครับอันนี้คุณพ่อคุณพ่อ
สวัสดีครับผมครับน้องโอปอแฟมิลี่ครับ
น้อง หญิงยนต์เนาะเออปอแฟมิลี่ครับผมนะรับหน้าที่เป็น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 ควานอีกครับผมนะ นะครับผมบควานมาจะ แอบมาถ่าย พ่อน้องกล้วยหอมนะครับนี่มาดูพอดีมีสาวมาหาครับผม ดูลีลาการจีบสาวครับ ตาเลือกใส่ตาเลือกใส่
<laughs> งัดตรงนี้ครับเบิ่งเป็นหยังได้
ขี่รถเข้ามาบางหนึ่งก็เห็นหมาเขาอยู่เมื่อแต่ไปเบิ่งนางปุ่น
เพิ่นมัดถิ่มไว้แล้วเพิ่นไปเอานั่นเด้มาแล้วว่า นั่นเด้แม่นเลาบ่นะเออลูกน้องเลา
แม่นเหรอฮะ แม่นนะครับผม โอ้ยยังจำกันได้บ่นี่นะ
จำบ่ได้ดอกว่าคือกลางหูทะเล
การที่อยากกินนะครับมัน มันมามักเสียงคนมันนะ
เออมันคนหลายมามันก็นั่งซื่อๆจังซี้แหละถึงเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นบ่ได้เขาจะให้จับให้ เขาขึ้นได้ก็คือแล้วไปเลย เขาขึ้นบ่ได้เขาก็เอิ้นเราอิแค่นี้เราก็ไปจับให้เขา
ไกลนะ ได้ยินเสียงรถแต่ไกลนะ
ถอยนุ่นถอย ถอยไป เป็นยังไงถอยไป
ครับ เดี๋ยวเขาจีบกันก่อนนะครับผมช็อตนี้ครับ นี่ นี่ ครับหนุ่มสาวเขาจีบกันครับ นี่ ครับผมตัวใหญ่มากครับ พอดีวันนี้มีเวลาเนาะครับผม มีเวลามาแอบถ่ายครับ
ถอย
นะครับ พูดถึงหัวกูซะเนาะ <laughs> แม่นเลยแม่นครับผมแม่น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 ครับจับก้อนหินนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม นี่ครับผมขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับถ้าพ่อปานเข้ามานะ เอ๊ะจำกันไม่ได้ครับผม อึ๊ยนี่ทักทายครับผมทักทาย ขอบคุณครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดตามช็อตเด็ดกันเนาะครับผม ขอบคุณครับ